นักการเมืองไทยของเรากำลังง่วนอยู่กับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดเรื่องจริยธรรมของนักการเมือง คือเรียกว่าแก้ยับเลยอะ แก้ยับเลย อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการกำหนดเรื่องจริยธรรม เรื่องคุณธรรม เขาบอกโอ๊ยมันกว้างเกินไป คำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี่มันตีความกว้างเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องตีกรอบให้มันแคบลง อ่ะแต่ก็ก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางพรรคประชาชนก็ยื่นร่างไปแล้ว ตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยเองเขาก็มีร่างของเขานะคะ ก็มีการแก้ไขกันประมาณ ห้าถึงหก ประเด็นด้วยกัน ก็ว่ากันไปประชาชนอย่างเราก็ได้แต่มองตาปริบๆเนาะว่าอืมนะนักการเมืองแก้ไขกฎระเบียบแบบนี้ ทำเพื่อใครกันนะ <laughs> แก้ไขกฎระเบียบให้กับตัวเองเนี่ยอ่ะก็ว่ากันไปแต่วันนี้มีเรื่องเล่าเรื่องเล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะ แต่ว่าเห็นว่าเออไอเรื่องคุณธรรมจริยธรรมประจำใจหรือแม้แต่คำว่าฮิริโอตัปปะ ความละอายเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆนะคะ ว่าแต่ละคนจะมีมาตรฐานจริยธรรมประจำใจของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง มันมีเรื่องราวของวัดแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ค่ะ ไปพบซองจดหมายอยู่ซองหนึ่ง ในในซองจดหมายนั้นเนี่ยมีเงินอยู่สองล้านวอน เงินสองล้านวอนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท ในตู้บริจาค ฟังแค่นี้ก็บอกแล้วไงมันแปลกตรงไหนเนาะมันแปลกตรงไหน มันแปลกและมันน่าสนใจตรงที่ว่าในซองจดหมายนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวค่ะ แต่มีคำสารภาพ ของคนคนหนึ่งที่เขาเขียนจดหมายฉบับนี้ แนบไปกับซองด้วยคำสารภาพนั้นเป็นคำขอโทษค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยขโมยเงิน สามหมื่น วอนจากวัดแห่งนี้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะ แต่วันนี้เขารู้สึก ผิดสำนึกในสิ่งที่เขาได้เคยกระทำ และวันนี้เขาก็มีเงิน ก็เลยเอาเงินนั้นใส่ซองมาคืนให้กับวัดแห่งนี้ ห้าหมื่น บาทค่ะ ในจดหมายนี้เล่าย้อนหลังไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ระหว่างนั้นมีวิกฤตการณ์การเงินเอเชีย ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ เด็กชายคนหนึ่งเนี่ยขโมยเงิน สามหมื่น วอน ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ยุคนั้นนะ ขโมยเงินไป เจ็ดร้อย กว่าบาทไปจากอาสมจาจังกรรมในวัดทงโด ในวัดที่จังหวัดคยองสังใต้ เขาก็เอาเงินเนี่ยโกยใส่แหปลานะคะ แล้วก็หอบกลับบ้าน ในคำสารภาพเล่าแบบนี้นะคะ ข้อความในจดหมายเล่าต่อว่าเด็กชายคนนี้พยายามจะขโมยเงินอีกในหลายวันต่อมา แต่ว่าถูกจับได้ค่ะ ถูกพระสงฆ์รูปหนึ่งจับได้ แต่แทนที่พระสงฆ์รูปนั้นจะแจ้งความกับตำรวจหรือว่าผู้ปกครอง พระรูปนี้วางมือบนไหล่ของเด็กชาย หลับตาแล้วก็ส่ายศีรษะเบาๆ เนื้อหาในจดหมายบอกว่าประสบการณ์นี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เปลี่ยนเขาไปโดยสิ้นเชิง คือคุณนึกถึงปฏิกิริยาของท่านเนาะ ท่านพระสงฆ์รูปนั้นเนี่ย ท่านแตะบ่าแล้วท่านก็คงแบบ พยายามจะบอกกับเด็กคนนั้นว่า อย่านะโยม เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะโยม แล้วหลังจากนั้นท่านก็ปล่อยตัวเด็กคนนี้ไปโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งตำรวจ แล้วก็ไม่ได้บอกพ่อแม่ด้วย เมื่อเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นก็บอกเหตุการณ์ในครั้งนั้นแหละ เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปโดยสิ้นเชิงค่ะ เขาบอกว่านับตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยอยากได้อะไรที่ไม่ใช่ของผมอีกเลย มันอาจจะเป็นพระคาถาของพระสงฆ์รูปนั้น ที่นำทางให้ผมกลายเป็นคนดี ปัจจุบันเขาไม่ได้บอกนะคะว่าเขาประกอบอาชีพอะไร แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำงานอย่างหนักแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการเคารพในคุณค่าของตัวเอง ในจดหมายฉบับนี้เขาขอโทษและแสดงความสำนึกถึงบุญคุณ เขาใกล้จะมีลูกแล้วค่ะ และเขาอยากเป็นพ่อที่ลูกภูมิใจ ในจดหมายระบุว่าเขาบริจาคเงิน สอง ล้านวอนให้แก่วัดเพื่อเป็นการชดใช้หนี้ที่เขาเคยขโมยวัดแห่งนี้มา และขอโทษที่ไม่สามารถที่จะคืนเงินได้เร็วกว่านี้ค่ะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของวัดเป็นคนพบจดหมายฉบับนี้แล้วก็เงินบริจาคนะคะ โดยพระรูปนั้นเนี่ยปัจจุบันท่านยังอยู่นะคะ แล้วท่านก็ยังคงจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้ แล้วก็ยังจำเด็กชายคนนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว ท่านเล่าว่าในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับหลายครอบครัวในชุมชน เพราะอย่าลืมว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตการณ์การเงินค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับหลายครอบครัวในชุมชน ท่ามกลางวิกฤตการณ์การเงิน และก็เด็กชายคนนี้ก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่พยายามขโมยเงินจากตู้บริจาค ดังนั้นหลายๆครั้งท่านจึงแกล้งเปิดตู้บริจาคทิ้งเอาไว้ เปิดทางให้คนที่กำลังยากลำบากมาหยิบฉวยเงินจากตู้บริจาคไปได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องงัดแงะ วิกฤตการณ์การเงินเอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่งผลอย่างหนักกับเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ค่ะ หลายบริษัทล้มละลาย แล้วก็มีการปลดพนักงานจำนวนมากนะคะ ท่านเล่าว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆทุกคน ทุกคนก็พยายามจะดิ้นรน ดังนั้นเราจึงไม่พยายามจะจับหัวขโมย เราแค่ปล่อยพวกเขาไป และท่านก็ยังอวยพรผู้ชายในจดหมายฉบับนี้นะคะว่าพระเชื่อว่าคุณจะเป็นพ่อที่อัศจรรย์ พระภาวนาให้อนาคตของคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีๆค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำผิดมาก่อน แต่ว่าความผิดนั้นเนี่ย เออจะบอกว่าผิดไหมมันก็ผิดอะค่ะ เรื่องการขโมยเนี่ยมันก็คงจะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาทำให้มันผิดกลายเป็นถูกได้ แต่ด้วยวิกฤตการณ์ในตอนนั้นความยากลำบากในตอนนั้น เขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนนั้น แต่ว่าไอ้ความผิดที่มันอยู่ในใจของเขาอะ มันก็ยังติดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเป็นบาดแผลที่ติดอยู่ในใจตลอดเวลา และทำให้เขากลับเนื้อกลับตัวนะคะจนกระทั่งเขามีลูกเขาคงอยากให้ลูกได้ภาคภูมิใจอะว่าพ่อคนนี้ถึงแม้ว่าจะทำผิด เคยทำผิดมาก่อน เคยผิดพลาดมาก่อน แต่ก็สามารถที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ แล้วก็เงินที่เคยขโมยไปก็เอามาคืนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะในช่วงเวลาที่เออเราก็ เราก็พูดถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะกับคนที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการบริหารบ้านเมืองอะค่ะ เห็นเรื่องนี้ก็เลยเออหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังดีกว่า